วันนี้ข่าวผ้าเหลือง วงการผ้าเหลืองปลิวกันว่อนเลยนะ มีทั้งแบบโดนจับสึกบ้าง สึกเองบ้าง หนีบ้าง โดนปลดบ้าง อะไรอย่างนี้ วันนี้ผ้าเหลืองปลิวกันว่อนเลย เพราะสีกาคนเดียว มันเป็นไปได้ไง โอ้โห อันนี้นี่แบบเขย่าวงการสงฆ์โดยแท้ วงการผ้าเหลืองเนี่ย จริงๆมันเสียมานานแล้วนะ ศาสนาและคำสอนของพระพุทธเจ้ามันคือความจริงที่มนุษย์ต้องค้นหาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วอยู่กับมันให้เป็นน่ะ แต่ทุกวันนี้ที่มันถูกบิดเบือน ที่ศาสนามันเสื่อม มันก็เสื่อมเพราะคนนี่แหละ ที่ทำให้มันเสื่อม คนที่เลือกเดินตามรอยศาสดา แต่พาตัวเองหลงทิศหลงทางเพราะตัวเอง หลายคนตั้งใจมาบวชเพื่อแสวงหาหนทางหลุดพ้น อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ผู้คนจำนวนไม่น้อยที่มาบวชเพราะเหตุผลต่างๆ ที่แตกต่างกันไป วันนี้ในทุกๆวันเนี่ย เราเห็นข่าววงการผ้าเหลืองเนี่ย มีแต่เรื่องเสื่อม เสื่อมเสีย มีแต่ความเสื่อมเกิดขึ้นในทุกๆวัน ยุคนี้ช่วงเวลานี้ยิ่งแล้วนะ มีแต่ความเสื่อม เสื่อมเพราะอะไรอ่ะ เสื่อมเพราะตัวบุคคลนี่แหละ คำสอนของศาสดาคือความจริงที่มันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ แต่ที่มันผิดเพี้ยนและบิดเบี้ยวเนี่ย เพราะอะไร เพราะวันเวลาที่ผ่านพ้นไปและเพราะตัวบุคคลนี่แหละ ทุกอย่างเสื่อม เสื่อมเพราะอะไร เพราะคนนี่แหละ วันนี้เราได้เห็นอะไรจากภาพข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมบ้าง มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะ อธิบายยาก จะโทษผู้หญิงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ ถามว่าผู้หญิงผิดไหมก็ผิดที่ตั้งหน้าตั้งตาไปแบบทำอย่างนั้นน่ะ แต่ถามว่าคนที่ผิดไม่ต่างกัน ก็คือเหล่าบรรดาผ้าเหลืองทั้งหลายนั่นแหละ ที่แพ้กิเลสแพ้ตัณหาในหัวใจของตัวเอง เมื่อมารมาผจญ ความอดทนในหัวใจมันต้องมี เมื่อโจทย์ปัญหาเข้ามากระเทาะและกระทบในชีวิต สิ่งที่ควรทำคือการนิ่ง ใช้สติ พิจารณา ควบคุมตัวเอง ดูทุกอย่างให้ดี และควบคุมตัวเองให้ได้ให้ดี เอาให้อยู่แต่ที่มันเป็นปัญหาคืออะไรการควบคุมตัวเองไม่ได้ สติไม่มี จะเอาแต่สตังค์ ผ้าเหลืองยุคนี้เนี่ยคือถามว่าสารพัดรูปแบบนะ ที่มีข่าวรายวัน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรต้องแก้ไข ทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผลในตัวมันเองเสมอ ทุกสถานการณ์มักถูกสร้างขึ้น เพื่อให้เราได้มองเห็นถึงปัญหาที่ถูกซุกซ่อนอยู่ เพื่อการต้องแก้ไขนั่นแหละ ย้ำนะว่าทุกสถานการณ์มันมักถูกสร้างขึ้น โดยบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เห็นสิ่งที่ถูกซุกซ่อนอยู่ เพื่อการแก้ไขที่ต้องตามมา วันนี้เราเห็นอะไรในกลุ่มแก๊งบรรดาวงการผ้าเหลืองแล้วหรือยัง และมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรต้องถูกแก้ไข มันควรต้องถูกแก้ไข ถึงเวลาแล้วหรือยัง เห็นอะไรบ้างในทุกวันนี้ โทษผู้หญิงอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องโทษตัวเองด้วยที่แพ้กิเลสตัณหาในหัวใจ